เย็นนี้กินอะไรดี คิดไม่ออกบอกข้าวไข่เจียวจ้า วันนี้มาอยู่กันที่ร้านไข่เจียวบุฟเฟ่ต์ความฟู ความกรอบหอมอร่อย บอกเลยร้านนี้มีเครื่องให้เลือกเยอะไม่ไหว ทั้งหมูสับ เห็ดเข็มทอง แครอทโหระพา เบคอน หอมใหญ่ ปูอัด ไส้กรอก แหนม ชะอม ข้าวโพด พริก และหมูยอจ้า เยอะจนเลือกไม่ถูก ตักเองได้ ตักได้ไม่อั้น ไม่มีกั๊กทอดร้อนๆโปะข้าวสวยนุ่มๆ มีน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆให้ด้วยค่ะ อร่อยเข้ากันมาก ไข่เจียวบุฟเฟ่ร้านนี้เริ่มต้นแค่ ยี่สิบห้า บาท ไข่หนึ่งฟอง อันเนี้ยอิ่มแบบพอดี หรือจะไข่สองฟองดี สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ อิ่มแบบจุกๆไปเลย แถมยังมีให้เพิ่มชีส เพิ่มเบคอนแค่ ห้า บาทเท่านั้น พิกัดร้านไข่เจียวบุฟเฟ่อยู่ที่ล็อก จี ศูนย์แปด โซนมาร์เก็ต อาร์ เอ็น ยาร์ด เย็นนี้พร้อมต้องลองเลย นึกถึงของกิน นึกถึง อาร์ เอ็น ยาร์ด แหล่งรวมอาหารอร่อยของคนโคราช